านสภาที่เคารพนะครับท่านสมาชิกสภาผู้ทรงเกียรตินะครับ จริงๆรัฐบาลนะครับไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับโดยเฉพาะท่านนโยบายของทางท่านนายกนะครับท่านรัฐมนตรีว่าการนะครับ เราได้ให้ความสำคัญทั้งระบบนะครับแบบบูรณาการนะครับ รถเมล์นะครับต่อไปเนี่ย จะเป็นพระเอกครับในกรุงเทพนะครับที่เป็น อี วี นะครับ ในการจัดรูทการวิ่งนะครับ วันนี้อาจจะยังไม่เห็นภาพชัดเจนนะครับ วันนี้ระบบล้อระบบรางนะครับ จะสัมพันธ์กันนะครับ ระบบรางระบบรางที่เป็นไฟฟ้านะครับก็จะเป็น ขนส่งแบบกรีนในกรุงเทพ รถเมล์ อี วี นะครับก็จะเป็น feeder นะครับซึ่งกันและกันก็จะเป็น green ในกรุงเทพนะครับ รถบขสเนี่ยนะครับ ก็จะถูก ออก นอกเมืองนะครับ สำหรับวิ่งสายไกลนะครับถ้ารถไฟทางคู่ของเราเสร็จนะครับ ปัจจุบันเรามีระบบรางทั้งประเทศนะครับอยู่ประมาณ สี่พันสี่สิบสี่ กิโลนะครับวิ่งผ่าน สี่สิบเอ็ด จังหวัด แต่ถ้านะครับระบบทางคู่เสร็จ ระบบความเร็วสูงเสร็จนะครับ เราจะมีรถไฟวิ่งผ่านอยู่ หกสิบ เอ็ด จังหวัดนะครับ ซึ่ง จะทำให้นะครับการ บูรณาการร่วมกันนะครับ มันในกรุงเทพเนี่ยจะมีรถหายไปจากท้องถนนนะครับก็คือรถบขสเนี่ยหลายพันคันนะครับ รถเมล์ก็จะมีบัสเลนที่ชัดเจนนะครับที่จะขนส่งผู้โดยสารนะครับส่วนรูทการวิ่งนะครับเราก็ต้องปรับปรุงแล้วก็ปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์นะครับวันนี้นะครับรัฐบาลเข้ามารับมาทำงานนะครับได้ประมาณครึ่งปีเนี่ย วันนี้เราก็พยายามที่จะวางแผนบูรณาการเอาปัญหาเก่าๆนะครับ มาปัดนะครับและเอามาเชื่อมต่อเชื่อมโยงทำให้เป็นบูรณาการร่วมกันนะครับเดี๋ยวท่านจะเห็นนะครับการเปลี่ยนแปลงนะครับของระบบขนส่งของประเทศไทยนะครับของโดยเฉพาะขนส่งสาธารณะขนส่งมวลชนนะครับ แล้วคำถามที่ท่านสมาชิกถามนะครับ เรื่องนะครับจังหวัดไหนที่จะดันให้มีขนส่งสาธารณะนะครับ ถ้าท่านทราบถ้าท่านติดตามข่าวนะครับ ที่ผ่านมาเมื่อต้นเดือนมกราคมนะครับ ทางขนส่งนะครับ ได้แก้ไขกฎกระทรวงอันหนึ่งนะครับ ให้ท้องถิ่นนะครับ สามารถดูแลพี่น้องประชาชนนะครับเราได้กระจายอำนาจไปให้ ท้องถิ่นนะครับสามารถเป็นผู้ประกอบการ รายหนึ่งร่วมกับ เพื่อบริการพี่น้องประชาชนนะครับ ร่วมกับ บขสร่วมกับขสมกได้นะครับขึ้นอยู่กับรูปแบบของท้องถิ่นนั้นๆนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือเจตนาดีของรัฐบาลนะครับที่ส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนเข้าถึงบริการสาธารณะนะครับ ก็ เรียนให้ท่านสมาชิกผ่านไปยังท่านประธานสภานะครับ ให้ทราบเบื้องต้นว่ารัฐบาลให้ความสำคัญและให้ความสนใจกับบริการสาธารณะเหล่านี้เท่าเทียมกันนะครับแต่วันนี้ การเชื่อมโยงนะครับ แบบบูรณาการอย่างที่ ผมได้เรียนให้ทราบเบื้องต้นนะครับ เริ่มที่จะเป็นรูปเป็นร่างเป็นรูปธรรมนะครับแต่จะสำเร็จนะครับมันก็ต้องสัมพันธ์กับระบบราง นะครับตามมามันต้องมันต้องอาศัยซึ่งกันและกันนะครับแต่วันนี้จะเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงนะครับในกรุงเทพ แล้วก็ปริมณฑลเนี่ยครับได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับในหลายๆส่วนนะครับโดยเฉพาะในส่วนของบขสนะครับซึ่งต่อไปเนี่ยบขสเนี่ยบทบาทจะลดลงนะครับ เพราะถ้าทางคู่เสร็จและความเร็วสูงเสร็จนะครับ ก็บทบาทบขสจะลดลงก็จะเป็น feeder ระดับจังหวัดนะครับแล้วก็บขสเนี่ยจะต้องออกกองทัพออกไป หากินหรือไปทำธุรกิจ ในต่างประเทศที่ระบบรางยังไม่แข็งแรงนะครับวันนี้เราได้ มอนิเตอร์อยู่ตลอดนะครับเราได้เช็คสุขภาพของแต่ละองค์กรรัฐวิสาหกิจที่ภายใต้ที่กระผมและก็กระทรวงคมนาคมและรัฐบาลเนี่ย ได้กำกับดูแลนะครับเราได้เอ็กซเรย์ได้วางแผนระยะยาวและระยะสั้นระยะกลางระยะยาวไว้ตลอดนะครับ